สวัสดีครับครับวันนี้จะพามาชมไทเกอร์ออปชั่นรถเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ จะเป็นยังไงไปชมครับผม และนี่คือสีรถ Toyota Land Cruiser นะครับ สีครีมเบจอ่อนๆนะครับ แบบนี้สวยๆ ทั้งคันเลย และนี่คือไฟตาและกระจังหน้าตาลึกพร้อมกันชนที่ไม่มีไฟตัดหมอกทำให้เป็นแบบตัว low แต่ว่าตัวรถตัวท็อปนะครับ ครับวันนี้เราได้แต่งสไตล์ออสเตรเลียนะครับ ยก 2 นิ้วนะครับ สเต็ปยาง 255 85 R16 หน้าแคบ แก้มสูง เราได้ยกลูกกระบะขึ้นมาทำสี และเชื่อมหัวเตียงเข้าไปให้เรียบร้อย ทรงสวยๆหล่อๆเทพๆสวยๆเนียบๆแบบนี้ และนี่คือ snorkel หม้อหุงข้าว ใช้งานได้จริง และนี่คือโช้ค ARB Oman Emu โช้คเหลืองเทพๆโหดๆและนี่คือภายในรถของรถออปชั่นตัวท็อปสุดเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ภายในลายไม้ชุดเครื่องเสียงต่างๆ และพวงมาลัยเราได้เปลี่ยนใหม่เป็นของ Vigo Airbag รุ่นท็อปเหมือนเดิม และมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ 4 สปีด และเกียร์ 4 wheel ที่จะพาคุณไปได้ทุกพื้นที่ทุกสถานการณ์ และนี่คือขุมกำลังเครื่อง 1KD FTV เราได้โอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่เปลี่ยนหัวฉีด 947 ให้เรียบร้อยแรงๆ ตึงๆ ไม่อืดแน่นอน และสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ผมขายให้ราคาถูกๆครับผม